คำสุดท้ายจ้ะ เอาแบบ อยากกิน น้องฟ้าก็ชอบจังเลยน้องฟ้าก็แข็งเหมือนกันเดี๋ยวจะพยายามให้กินข้าวสวย นี่ข้าวเหนียวมันเยอะ มานั่งไล่กินข้าวเหนียวก่อน ทานตะวันงอกอ่ะ ประโยชน์มันมีสารอาหารเยอะเลยพูดไปแล้วแหละ พูดถึงประโยชน์เขาเยอะแยะแล้ว ของผักขม โทษด้วย กินน้ำกัน เนี่ย เอาช้อนตักใส่ เอาอัน นี้ก็ปุน พระเอกวันนี้เป็นปุ่นปลาช่อนปุ่นปลาข้อ มาเนี่ยอยากกิน น้องฟ้าก็ชอบจังเลยน้องฟ้าก็แข็งเหมือนกันเดี๋ยวจะพยายามให้กินข้าวสวย นี่ข้าวเหนียวมันเยอะ มานั่งไล่กินข้าวเหนียวก่อนเอาแล้ว สารอาหารมันเยอะกินหลายมันสิอ้วน ทานตะวันงอกนะ ผัก กินหลายมันสิอ้วนพะนะ คำสุดท้ายจ้ะ เอาแบบ มาพี่น้อง คำสุดท้าย อร่อย ตอนนี้สั้นอร่อย คำสุดท้ายจ้ะ เอาแบบ ข้าวเหนียวใส่ คำสุดท้ายจ้ะ เอาแบบ ยอดผักมัน กินมากก็บ่ดีนะ ประพิษโทษไปแล้วล่ะ ประโยชน์เยอะนะ แต่ก็มีโทษเหมือนกัน โทษก็ไม่ร้ายแรง ทานตะวันงอกอ่ะ ประโยชน์ ป๊อปอายชอบกิน หนังป๊อปอายสมัยนู้นนะสมัยเฮาเด็กๆพวกเด็กๆรุ่นใหม่ได้เบิ่งบ่บ่ พี่น้อง ผักขมม้วนๆ อร่อย เนื้อช่อนอร่อย ป๊อปอายชอบกินเนี่ย หนังป๊อปอายสมัยนู้นนะสมัยเฮาเด็กๆพวกเด็กๆรุ่นใหม่ได้เบิ่งบ่บ่ ยอดผักมัน กินมากก็บ่ดีนะ เอาพิษโคตรแล้วล่ะ ประโยชน์ เอาแล้ว สารอาหารมันเยอะกินหลายมันสิอ้วน ทานตอนงอกนะ ผัก กินหลายมันสิอ้วนพะนะข้าวเหนียวใส่ ป๊อปอายชอบกินเนี่ย หนังป๊อปอายสมัยนู้นนะสมัยเฮาเด็กๆพวกเด็กๆรุ่นใหม่ได้เบิ่งบ่บ่อยากกิน น้องฟ้าก็ชอบจังเลยน้องฟ้าก็แข็งเหมือนกันเดี๋ยวจะพยายามให้กินข้าวสวย นี่ข้าวเหนียวมันเยอะ มานั่งไล่กินข้าวเหนียวก่อน ยอดผักมัน กินมากก็บ่ดีนะ เอาพิษโคตรแล้วล่ะ ประโยชน์ น้องพี่น้อง ผักขมม้วนๆ อยากกิน น้องฟ้าก็ชอบจังเลยน้องฟ้าก็แข็งเหมือนกันเดี๋ยวจะพยายามให้กินข้าวสวย นี่ข้าวเหนียวมันเยอะ มานั่งไล่กินข้าวเหนียวก่อน มันมีสารอาหารเยอะเลยพูดไปแล้วแหละ พูดถึงประโยชน์เขาเยอะแยะแล้ว กินน้ำกัน เนี่ยเอาช้อนตักใส่ เอาอัน ผักเยอะๆน้ำเยอะ ผักก็มักนะ ผักขมอยู่ น้องพี่น้อง ผักขมม้วนๆ ป๊อปอายชอบกินเนี่ย หนังป๊อปอายสมัยนู้นนะสมัยเฮาเด็กๆพวกเด็กๆรุ่นใหม่ได้เบิ่งบ่บ่ พี่น้อง ผักขมม้วนๆ เอาแล้ว สารอาหารมันเยอะกินหลายมันสิอ้วน ทานตอนงอกนะ ผัก กินหลายมันสิอ้วนพะนะ อร่อย ตอนนี้สั้นอร่อย ยอดผักมัน กินมากก็บ่ดีนะ ประพิษขบโทษไปแล้วล่ะ ประโยชน์ได้แล้ว สารอาหารมันเยอะกินหลายมันสิอ้วน ทานตอนงอกนะ ผัก กินหลายมันสิอ้วนพะนะเอาแล้ว สารอาหารมันเยอะกินหลายมันสิอ้วน ทานตอนงอกนะ ผัก กินหลายมันสิอ้วนพะนะ ทานตะวันงอกอ่ะ ประโยชน์ ผักกระมักเนี่ย ผักขม นุ่มพี่น้อง กินสบายครับผม ผักเยอะน้ำเยอะ มาพี่น้อง คำสุดท้าย อยากกิน น้องฟ้าก็ชอบจังเลยน้องฟ้าก็แข็งเหมือนกันเดี๋ยวจะพยายามให้กินข้าวสวย นี่ข้าวเหนียวมันเยอะ มานั่งไล่กินข้าวเหนียวก่อนเยอะ กินน้ำกัน เนี่ย เอาช้อนตัก เอาอัน เยอะ มันจะปน พระเอกวันนี้เป็นป่นปลาช่อนป่นปลาข้อ มาเนี่ยกินน้ำกัน เนี่ย เอาช้อนตัก เอาอัน มันจะปน พระเอกวันนี้เป็นป่นปลาช่อนป่นปลาข้อ มาเนี่ย ผักเยอะน้ำเยอะ เอาพี่น้อง ผักขมม้วนๆ มันจะป่น พระเอกวันนี้เป็นป่นปลาช่อน ป่นปลาค่อ มาเด้อ รีบกินข้าวก่อน ข้าวเหนียววันนี้ไม่ค่อยอยากกินข้าวเหนียวเท่าไหร่พี่น้อง กินแล้วแบบมันเนาะ แข็ง แข็ง ไม่ค่อย ยอดผักมัน กินมากก็บ่ดีนะ ป้าพิษโพสต์ไปแล้วล่ะ ประโยชน์ของ คำสุดท้ายจ้ะ เอาจับ มาพี่น้อง คำสุดท้าย